ค่ะสำหรับงาน The Mall Kodomo No Hi ในปีนี้นะคะไฮไลท์ของเรานะคะไฮไลท์แรกเนี่ยเราก็มีนิทรรศการตุ๊กตาไฮไลท์เฉลิมฉลองวันเด็กผู้หญิงนะคะของญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงโด่งดัง original มาจากชิซุโอกะนะคะที่เรียกว่าแบบยิ่งใหญ่1ใน 3 ของญี่ปุ่นนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากเด็กหญิงแล้วเราก็ยังมีตุ๊กตาเฉลิมฉลองวันเด็กชายนะคะของญี่ปุ่นที่เป็นตุ๊กตานักรบที่นำมาเฉลิมฉลองกันในสถานที่นี้นะคะเรียกว่าส่งตรงมาจากญี่ปุ่นและพิเศษมากกว่านี้นะคะเราก็ยังมีอุโมงค์ปลาคาร์ฟกว่าพันตัวนะคะให้น้องๆเนี่ยได้มาร่วมถ่ายรูปกันนะคะที่บริเวณด้านหน้า The Mall บางแคค่ะ ค่ะและพิเศษนะคะมาร่วมอิ่มอร่อยนะคะกับซากุระโมจินะคะที่เรียกว่ามีเฉพาะงานนี้นะคะก็คือขนมโมจิที่ห่อด้วยใบซากุระนะคะสำหรับเด็กผู้หญิงและส่วนเด็กผู้ชายเนี่ยก็คือจะเป็นขนมโมจิห่อด้วยใบโอ๊กนะคะก็เรียกว่าเฉพาะงานนี้อีกเหมือนกันนะคะที่หาทานที่อื่นไม่ได้เลยนะคะและนอกจากขนมพิเศษสำหรับเทศกาลวันเด็กญี่ปุ่นทั้งสองอย่างนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นอื่นๆนะคะจากร้านชื่อดังนะคะรวมถึงของที่ระลึกต่างๆนะคะมารวบรวมอยู่ที่นี่นะคะ Event Hall The Mall บางแคค่ะ